สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านสมาชิกพรรคเพื่อไทย สมาชิกครอบครัวเพื่อไทย และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ วันนี้นับเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะคะ ที่ดิฉันเองในนามของหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย ในนามของ ประธานที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรม จะมาบอกวิสัยทัศน์ค่ะ วิสัยทัศน์ของพรรคเพื่อไทยที่เราทุกคนร่วมกันทำงาน ร่วมกันลงพื้นที่ หาข้อมูลวิจัยมากว่า1 ปี และเราก็ได้เห็นจริงๆค่ะ ว่า ประเทศไทยของเรา ถอยหลังไปมาก นอกจากถอยหลังไม่พอ เรา ยังไร้ที่ยืนบนเวทีโลกค่ะ การที่เรารู้ว่าเราถอยหลังไปมาก มีเรื่องอะไรบ้าง มีทั้งเรื่องของเศรษฐกิจ การเมือง สังคม มากมายเหลือเกินค่ะ ประชาชนหลายๆท่าน มากมายที่เราเข้าไปสำรวจ เข้าไปพูดคุยกับประชาชน เราได้เห็นค่ะ ว่าทุกคนมีหนี้ท่วมท้น แล้วก็ไม่รู้ว่าหนี้เหล่านั้น จะถูก ใช้หมดเมื่อไหร่ เพราะมันมากมายเหลือเกิน แล้วมันก็สะสมมาเป็นเวลานาน มากไปกว่านั้นเอง เราคิดค่ะ ว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ไม่สามารถที่จะคิดเล็กๆได้ เราจึงต้องคิดใหญ่ค่ะ เพราะการคิดเล็กไม่สามารถแก้ปัญหาใหญ่ๆให้พี่น้องประชาชนได้ คิดใหญ่แล้วต้องทำให้เป็นค่ะ ถ้าเรามัวแต่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเหมือนในปัจจุบัน เราจะเห็นเลยค่ะว่าปัญหาก็มีแต่เพิ่มมากขึ้น ไม่ได้ลดลง แถมพี่น้องประชาชนก็ยังมีหนี้สินเพิ่มพูนมากขึ้นต่อไปเรื่อยๆไม่รู้จบ การที่เราบอกเราทำเป็นนั้นคืออะไร เรามีข้อยืนยันค่ะ ตั้งแต่สมัยที่เราเป็นรัฐบาล ตั้งแต่พรรคไทยรักไทย จนมาถึงรัฐบาลของยิ่งลักษณ์ เราได้พิสูจน์ให้พี่น้องเห็นแล้วค่ะ ว่าเราสามารถคืนความสุข คืนความเจริญ คืนความกินดีอยู่ดี ให้พี่น้องประชาชนได้ วันนี้เราจึงเปลี่ยนแคมเปญรณรงค์จากพรุ่งนี้เพื่อไทย เป็นคิดใหญ่ ทำเป็นเพื่อไทยทุกคนค่ะ นโยบายต่างๆที่พูดแล้วทำสำเร็จได้จริง เป็นสิ่งที่ อยู่คู่กับพรรคเรามาตลอด และแน่นอนค่ะ จะอยู่ต่อไปในอนาคตแน่นอน วันนี้นะคะ ดิฉันจะมากล่าวถึงวิสัยทัศน์ แล้วก็เรื่องต่างๆในปี 2570 ค่ะ นั่นก็คือปีที่ พรรคของเราได้เป็นรัฐบาลมาครบ 4 ปี พี่น้องจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ ทางด้านเศรษฐกิจค่ะ การบริหารของพรรคเพื่อไทยเราเน้นย้ำมาตลอด ว่าเราจะต้องลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ แล้วก็ขยายโอกาสให้พี่น้องประชาชน แล้วสิ่งนี้เองค่ะ เป็นสิ่งที่ถูกต้อง แล้วเราก็ให้ความสำคัญ และยังยึดหลักนี้ตามมาเสมอ จากปี 2566 ถึง 2570 นั่นคือระยะเวลา 4 ปี ประเทศไทยจะเติบโตมี GDP เติบโตเฉลี่ยปีละ 5% ทั้งๆที่ตอนนี้ค่ะ สภาวะของเศรษฐกิจโลกกำลังถดถอย แต่เราจะใช้คอนเซ็ปต์ที่ว่าการรดน้ำที่รากจะทำให้ต้นไม้งอกงามสวยงามขึ้นทั้งต้น ทั้งๆที่น้ำมีจำกัด และรากแก้วที่สำคัญของเรานั่นก็คือครอบครัว เราจะใช้ซอฟต์พาวเวอร์เป็นตัวดึงศักยภาพของคน หนึ่งครอบครัว หนึ่งศักยภาพ หนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ เราจะบ่มเพาะ อบรม แล้วก็สร้างสรรค์ skill เหล่านี้ ให้ทุกคนต่อหนึ่งคนต่อหนึ่งครอบครัว ได้มี skill ที่ดีขึ้น ได้มีการทำงานที่มีคุณภาพบ้างมากขึ้น เพื่อที่จะได้ค่าจ้างแรงงานที่ดีขึ้นค่ะ การที่เราจะทำเหล่านี้ที่เราจะ อบรมแล้วก็บ่มเพาะ skill ต่างๆเนี่ยจะทำโดยฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย และเราจะทำให้เกิดขึ้นในทุกจังหวัด เริ่มตั้งแต่อำเภอจนไปถึงของ ส่วนของจังหวัด สถาบันอาชีวะต่างๆ ของเอกชนรวมกว่า 800 แห่งในประเทศ เราจะทำทั้งหมดนี้ และเมื่อเราเห็นศักยภาพใดๆก็ตามที่เด่นชัดขึ้นมา เราก็จะสนับสนุนต่อไปค่ะ โดยการให้ทุนการศึกษาไปเรียนต่อเพิ่มเติมในด้านนั้นๆ ที่ต่างประเทศค่ะ ทักษะซอฟต์พาวเวอร์ที่เราพูดถึงมีอะไรบ้าง มันคงเป็นภาพกว้างๆที่พี่น้องก็จะถามนะคะว่ามันเป็นอะไรครอบคลุมถึงอะไรบ้าง ทั้งหมดเลยค่ะ เชฟทำอาหาร ยูทูบเบอร์ content creator คนที่เขียนบทภาพยนตร์ แต่งเพลง คนแต่งเพลง คนเขียนบท ไม่ใช่แค่ตัวภาพยนตร์นะคะ คนเขียนบทก็ด้วย คนแสดงก็ด้วย รวมไปถึง spa therapist ความสามารถ skill เหล่านี้เมื่อเขาได้ upskill ของเขาขึ้นมาทำให้เขามีสิทธิ์มีรายได้ถึง 200,000 บาทต่อปี และเขาก็จะเป็นกำลังสำคัญในการหาเลี้ยงครอบครัวค่ะ 200,000 บาทต่อปี ประเทศไทยเรามี 20 ล้านครอบครัว เราจะสร้างทักษะงานสูงได้ 20 ล้านตำแหน่ง และรายได้เหล่านี้รวมกันถึง 4 ล้านล้านบาทค่ะ มากไปกว่านั้นในปี 2570 คนไทยต้องได้ค่าแรงให้สมกับความเป็นมนุษย์ มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี 600 บาทต่อวันค่ะ นิสิตนักศึกษาที่จบระดับปริญญาตรี ต้องเริ่มต้นเงินเดือนที่ 25,000 บาทค่ะ เราจะนำวิธีการหารายได้ด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆเหล่านี้ รวมกับรายได้ดั้งเดิม ทั้งสองอย่างนี้คู่ขนานกันไป เพื่อที่จะเป็นการชำระหนี้ที่พี่น้องสะสมกันมาระยะเวลานาน การชำระหนี้นี้ไม่ใช่แค่การพักหนี้นะคะ แต่เมื่อเราเข้ามาทำงานให้ประชาชน เราจะช่วยประชาชน ล้างหนี้ให้หมดไปค่ะ เราจะเปิดโอกาสค่ะ ให้คนที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัว สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้มากขึ้น มี option ในการเลือกแหล่งเงินทุนมากขึ้น โดยมีดอกเบี้ยที่ต่ำลง เราจะมีการระดมทุนแบบ crowdfunding แล้วก็ส่งเสริมการพัฒนา SME ต่างๆ SME ตอนนี้ที่พยายามจะ สร้างธุรกิจเป็นของตัวเองกลับเจอสิ่งที่เป็นกฎ ปิดกั้นอะไรมากมาย เราจะทำ one stop service เป็นการ service ให้ SME ได้เติบโตขึ้นไปค่ะ นอกจากนั้นเราจะสร้างกติกาการแข่งขันที่เท่าเทียมกัน และที่สำคัญจะทลายการผูกขาดธุรกิจและอุตสาหกรรมที่กีดขวางความคิดสร้างสรรค์ เช่น สุรา เบียร์ ไวน์ผลไม้ต่างๆ เราจะเปิดทางให้เขาค่ะ ด้านการเกษตรแน่นอนค่ะ เราลงพื้นที่เกษตรกันเยอะแยะ ได้คุยกับพี่น้องเกษตรกรมากมาย เราอยากจะนำทางเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วย นั่นก็คือ Agritech เราจะใช้การเกษตรแม่นยำในการช่วยเกษตรกร Precision Agriculture นั่นก็คือการเอา AI การเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยพี่น้องชาวเกษตร ได้รู้เลยค่ะว่าดินฟ้าอากาศจะเป็นยังไง ปุ๋ยต้องใช้มากน้อยเท่าไหร่ ผลผลิตจะออกมามากน้อยขนาดไหน พี่น้องเกษตรกรต้องทำผลผลิตได้มากขึ้น แต่เหนื่อยน้อยลงค่ะ มากไปกว่านั้นเราจะใช้ตลาดนำการผลิตค่ะ พี่น้องเกษตรกรไม่ต้องนั่งเดาว่าปีนี้เราจะผลิตอะไรดี และจะมีคนมาซื้อหรือเปล่า พอแล้วค่ะ การปลูกการทำการเกษตรแบบไม่มีเป้าหมายแบบนั้น เราเอาตลาดนำก่อนเลย ปีนี้มี ความต้องการอย่างไรของตลาด พี่น้องเกษตรกรปลูกพืชผักตามนั้น มากไปกว่านั้น เรายังจะใช้NFT เข้ามาช่วยขายสินค้าเกษตรล่วงหน้า เอาต่างชาติเข้ามาช่วยพี่น้องเกษตรกรอีกแรงหนึ่งในการซื้อขายสินค้าชาวของพี่น้องเกษตรกร และสินค้าการเกษตรทุกตัวต้องขึ้นยกแผงค่ะ เราเคยทำมาแล้ว แล้วเราทำได้อีกแน่นอนค่ะ ในด้านของการท่องเที่ยวค่ะ ในปี 2570 จะมีคนเข้ามาท่องเที่ยวที่ประเทศไทยมากมาย และเราจะมีรายได้ที่หมุนเวียนเข้ามาในประเทศ สูงถึง 3 ล้านล้านบาทต่อปีค่ะ การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพของประเทศไทยจะต้องเป็นที่นิยมไปทั่วโลก คนมาจะต้องรู้ว่ามาเที่ยวประเทศไทยสามารถมาเที่ยวและสามารถมาดูแลตัวเองได้ นักท่องเที่ยวจะต้องปักหมุดค่ะ ว่าเดือนเมษาสงกรานต์ต้องมาที่ประเทศไทย เดือนพฤศจิกาลอยกระทงก็ต้องมาที่ประเทศไทยค่ะ ประเทศไทยจะน่าอยู่สำหรับทั้งชาวต่างชาติและทั้งคนไทยค่ะ นโยบายด้านนวัตกรรม เราจะสร้างบล็อกเชนของไทยเองเป็นช่องทางในการที่จะช่วยพี่น้องชาวเกษตรซื้อขายสินค้า รวมทั้งซื้อขายสินค้าที่ได้มาจากซอฟต์พาวเวอร์ด้วย ตลอดจนจะเป็นช่องทาง ลงทุนให้กับนักลงทุนรายย่อย ไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทอัพหรือ SME เราจะทำงานวิจัยอย่างจริงจัง เพื่อที่จะช่วยผลักดันนโยบายเหล่านี้ให้เกิดขึ้น จนทำให้ปี 2570 เราจะเป็นศูนย์กลางด้านนวัตกรรมของอาเซียนค่ะ เราจะใช้ CBDC หรือ Central Bank Digital Currency แทนเงินสด ป้องกันการคอร์รัปชัน การเมืองแบบลิงกินกล้วยทุกวันนี้ได้เป็นอย่างดีนะคะ อันนี้จะช่วยป้องกันได้ แล้วก็ ประชาชนก็จะมี Account มี Digital Wallet หรือกระเป๋าตังค์ดิจิทัลของตัวเองทุกคนค่ะ รัฐบาลจะเป็นรูปแบบดิจิทัลทั้งหมด การเข้าถึงหน่วยงานของรัฐ หรือการที่ประชาชนอยากจะเข้ามาใช้บริการของรัฐจะเป็นไปได้ง่าย สะดวกแล้วก็รวดเร็ว ไม่ต้องมารอคิว หรือไม่ต้องมาติดต่อรัฐได้ยากเย็นเหมือนที่เป็นอยู่ค่ะ สถานที่สาธารณะต่างๆ ต้องมี Wi-Fi ฟรีให้ประชาชนได้ใช้ค่ะ ต่อไปคือเรื่องของสาธารณสุข เราเคยประสบความสำเร็จอย่างมากมาแล้ว ในเรื่องของการทำ30 บาทรักษาทุกโรค ตอนนี้เราจะอัปเกรดค่ะ อัปเกรด 30 บาท เป็นการยกระดับประกันสุขภาพทั่วหน้า โดยประชาชนสามารถใช้บัตรประชาชนเพียงบัตรเดียว สามารถรักษาได้ทั่วประเทศ จองคิว สามารถจองคิวล่วงหน้า รับยาใกล้บ้าน สถานีอนามัยใกล้บ้าน หรือโรงพยาบาลใกล้บ้าน ก็สามารถรับยาได้ เพียงบัตรประชาชนใบเดียว เราให้เขาเรียกอะไร ให้ consent ให้ข้อตกลงว่าสามารถใช้ได้ ทางการแพทย์ก็จะสามารถ เข้าถึงข้อมูลที่เราเคยเจ็บป่วยมาในอดีต แล้วก็สามารถรักษาที่ไหนก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะสะดวกสบายมากๆต่อพี่น้องประชาชนที่อยู่ในทุกๆ location ค่ะ ในปี 2570 ผู้ป่วยจิตเวชเช่นโรคซึมเศร้า ก็จะสามารถพบคุณหมอได้เช่นกัน โดยผ่าน telemedicine ค่ะ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่อยู่ไกลไม่จำเป็นจะต้องเดินทางไกลเข้ามาหาคุณหมอในตัวเมือง เราสามารถหาสถานีอนามัยใกล้ๆบ้าน แล้วก็ปรึกษาเจอหน้ากันผ่านจอ เป็นการรักษาเบื้องต้นแบบนั้นได้ ไม่ว่าจะเป็นการเจาะเลือดที่สาธารณสุขใกล้บ้านเนี่ยก็สามารถเอาข้อมูลที่เจาะเลือดขึ้นไปในคลาวด์เก็บข้อมูลทั้งหมดไว้ด้วยกัน แล้วก็ดึงลงมาใช้ได้จากทุกที่ค่ะ ผู้ป่วยติดเตียงและผู้ป่วยระยะสุดท้ายของชีวิต จะได้รับการดูแลจากผู้ช่วยพยาบาลทั้งที่บ้านและศูนย์ชีวาภิบาล ของรัฐและก็เอกชนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย อันนี้ลูกหลานก็ไม่ต้องเสียเวลาลางานมาดูแลค่ะ อันนี้ก็ไม่ต้องทำให้ลูกหลานสามารถยังหาเงินเลี้ยงชีพครอบครัวได้ต่อไป สาธารณสุขเราจะทำแบบเชิงรุก เราจะฉีดวัคซีนปากมดลูกฟรี ให้เด็ก 9 ถึง 11 ปีค่ะ และมากไปกว่านั้น เราจะตรวจเลือด ผู้หญิงที่ยังไม่มีเชื้อ HPV เชื้อมะเร็งปากมดลูกเนี่ยนะคะ ถ้ายังไม่มีเชื้อเราก็ฉีดวัคซีนให้ฟรีเช่นกันค่ะ ในส่วนตัวของท่านสุภาพบุรุษเองตอนนี้ มีการป้องกันมะเร็งตับนะคะ ที่ถือว่าเป็นโรคที่ ผู้ชายเสียชีวิตเป็นอันดับหนึ่งของมะเร็งในผู้ชายด้วยค่ะ เราจะมีการตรวจไวรัสตับอักเสบ C ตั้งแต่เนิ่นๆ เป็นการตรวจที่ฟรี จะได้รู้วิธีป้องกันไว้ก่อนค่ะ ปี 2570 โรงพยาบาลของรัฐจะกระจายอำนาจ จากมหาชนไปสู่ท้องถิ่นทำให้ ประชาชนก็ได้มีส่วนร่วมชุมนุมมีส่วนร่วมในการบริหารโรงพยาบาล ในการจัดสรรบุคลากรการแพทย์ก็จะจัดตามปริมาณงานที่เป็นจริงๆไม่ถ้าการแพทย์สมมติโรงพยาบาลนั้นมีการคนเจ็บป่วยเยอะเราก็ต้องเอาปริมาณแพทย์ให้พอกับผู้เจ็บป่วยณที่นั้นๆค่ะและเราจะมีการรวมทั้งฝึกอสม.ให้เป็นผู้ช่วยเพื่อที่จะให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับแพทย์หมู่บ้านส่วนในกรุงเทพมหานครจะมีโรงพยาบาลประจำเขตทั้ง50เขตค่ะนโยบายเรื่องการศึกษาเราจะกระจายอำนาจมากขึ้นให้เหมือนกับประเทศที่พัฒนาแล้วโรงเรียนจะต้องมีการสอน2ภาษาเริ่มตั้งแต่ป.1 เลยค่ะทั้งภาษาอังกฤษภาษาจีนและแน่นอนจะถามว่าอุ๊ยแล้วครูจะสามารถหาความรู้ได้ทันเพื่อจะไปสอนเด็กนักเรียนเหล่านั้นได้อย่างไรเราจะมีการวางแผนให้สามารถมีครูจากต่างประเทศสอนออนไลน์เข้ามาได้เพื่อเป็นการ support ครูที่อยู่ในประเทศของเราได้มีการสอนควบคู่กันไปทั้งในห้องเรียนและในออนไลน์ค่ะ และเราก็จะสร้างศูนย์การเรียนรู้เหมือน TCDC แล้วก็ TK Park ที่เราทำกันมาตั้งแต่สมัยไทยรักไทยให้เกิดขึ้นในทุกจังหวัดค่ะด้านยาเสพติด เพื่อไทยมาแล้วยาเสพติดต้องหมดไปค่ะยาเสพติดกับเราไม่ถูกกันนะคะเราจะต้องปราบปรามยาเสพติดอย่างเต็มรูปแบบ แน่นอนค่ะนี่ยังไม่ได้พูดถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาคนที่เสพยาทำร้ายคนในครอบครัวทำร้ายคนในสังคม ปัญหาอีกมากมายค่ะยิ่งพูดก็ยิ่งเป็นเรื่องที่ น่าเศร้าแล้วก็เสียดายโอกาสแทนคนไทยมากๆค่ะ ยาเสพติดนี้แน่นอนค่ะเราปราบปรามยาเสพติดแต่เราจะควบคู่ไปกับการ ช่วยรักษาบำบัดผู้ที่เสพไปพร้อมๆกันค่ะโครงสร้างพื้นฐานเราวางแผนที่จะแก้ปัญหาทั้งน้ำแล้งและน้ำท่วม บอกเลยนะคะพรรคเพื่อไทยได้ลงไปดูน้ำท่วมมากมายรู้สึกเห็นใจ แล้วก็เป็นห่วงประชาชนมากๆและคิดว่าการที่จะอยู่ใน condition แบบนี้มันไม่ได้แล้วค่ะเพื่อไทยมาแล้วเพื่อไทยจะต้องแก้ในเรื่องปัญหาของน้ำแล้งน้ำท่วม เราจะทำกริดน้ำเพื่อเชื่อมแม่น้ำหลักเข้าหากันมีอ่างเก็บน้ำที่เป็นแก้มลิงตามสายน้ำหลักเพื่อให้เกิดการระบายน้ำที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น เรามีการสำรวจการก่อสร้างที่ขวางทางน้ำไหลโดยเฉพาะถนน ที่พอเปิดทางเพื่อให้น้ำไหลตามกระแสของแรงโน้มถ่วงโลกเนี่ยดังที่เราเคยทำมาแล้วนะคะที่อุดรธานีและตอนนี้ที่อุดรธานีน้ำก็ไม่ท่วมมา 20 ปีแล้วค่ะเรายังจะทำทางน้ำหลาก floodway จากทางผันน้ำเพื่อระบายน้ำลงทะเลให้เร็วขึ้นทั้งสองฝั่งเจ้าพระยาเราป้องกันน้ำทะเลหนุนไม่ให้ท่วมกรุงเทพด้วยการถมทะเลบางขุนเทียนจนถึงสมุทรปราการสมุทรสาครและเกิดแผ่นดินงอกจำนวนมาก ซึ่งนอกจากการป้องกันน้ำท่วมในกรุงเทพแล้ว จะทำให้กรุงเทพลดการแออัดได้เยอะเลยค่ะ นอกจากลดการแออัด เราก็จะมีที่ดินงอกขึ้นมาเพื่อทำเศรษฐกิจพิเศษได้ เศรษฐกิจพิเศษเหล่านี้เราจะกลายเป็นศูนย์กลางของนวัตกรรมที่ทำให้เป็นตัวดึงดูดให้เกิดรายได้เข้าสู่ประเทศไทยค่ะ ด้านการคมนาคมและการขนส่งมวลชน ในปี 2570 ประเทศไทยจะเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์ของภูมิภาค เราจะลงทุนในระบบรางครั้งใหญ่ สร้างรถไฟรางคู่ในทุกเส้นทาง ทำให้รถไฟวิ่งได้ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สมัยก่อนต้องใช้เวลาเดินทางเป็น 10 ชั่วโมง ก็เหลือแค่ครึ่งเดียวค่ะ 5 ชั่วโมงเท่านั้น เส้นรถไฟสายใหม่จะถูกสร้างขึ้นไปยังจุดหมายสำคัญ เช่น เชียงราย เชียงขอน มุกดาหาร นครพนม ภูเก็ต รถไฟความเร็วสูงจากจีนมาถึงไทย และต่อไปสิงคโปร์เกิดขึ้นแน่นอนค่ะ นอกจากนี้เรายังจะจัดระบบระเบียบ ของรถไฟฟ้าสายต่างๆในกรุงเทพและปริมณฑลใหม่ เพื่อได้ใช้ตั๋วระบบรวม 20 บาทตลอดเส้นทาง ทำเสร็จก่อนปี 2570 แน่นอนค่ะ เราพูดมาทุกอย่างเพื่อดึงทั้งคนต่างชาติ ดึงทุกอย่างที่เป็นเศรษฐกิจเข้ามาในประเทศไทยเรา สนามบินสุวรรณภูมิจะขยายพื้นที่รองรับผู้โดยสารมากขึ้นจาก 45 ล้านคนเป็น 100 ล้านคนค่ะ ด้านพลังงานด้านนี้เราคุยกันมาสักพักเลยค่ะ เรื่องโครงสร้างราคาพลังงานที่ต้องถูกปรับรื้อตั้งแต่ปี 2566 ค่าของค่าน้ำมัน ค่าแก๊ส ค่าไฟ ลดลงทันทีค่ะ เราจะรณรงค์ส่งเสริมให้ครัวเรือนได้ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์มากขึ้น นั่นก็จะทำให้เราประหยัดพลังงานจากน้ำมันไปได้อีกเยอะค่ะ สุดท้ายนะคะ ขอจบด้วยเรื่องของการเมืองค่ะ ในปี 2570 กติการัฐธรรมนูญ จะเป็นประชาธิปไตยแบบเต็มใบ นายกรัฐมนตรีจะถูกเลือกโดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งมาจากประชาชนค่ะ จะมีการกระจายอำนาจการบริหารจากส่วนกลางสู่ท้องถิ่นมากขึ้น เราจะควบคุมเม็ดเงินต่างๆ ที่ได้มาจากภาษีประชาชน ด้วยระบบคอมพิวเตอร์ชั้นสูง เพื่อตามหาเม็ดเงินที่ถูกเบียดบังไป และให้มั่นใจว่าภาษีที่พี่น้องประชาชนจ่าย ได้กลับไปสร้างความสุข ความเจริญ ให้พี่น้องประชาชนทุกบาท ทุกสตางค์ค่ะ เราจะมีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดในทุกจังหวัดที่พร้อม ในปี 2570 เรารับใช้ประชาชนมา พี่น้องประชาชนจะเห็นว่าเราสามารถทำนโยบายทุกอย่างที่ ได้กล่าวมาข้างต้น ให้เป็นจริงได้ เกิดขึ้นจริงได้ เราไม่ต้องย้ายประเทศแล้วค่ะ เราแค่มาร่วมใจกัน เปลี่ยนผู้นำง่ายกว่า ช่วงเวลา 4 ปีต่อจากนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เราจะพลิกฟื้น ประเทศ ให้กลับมามีเกียรติมีศักดิ์ศรีอีกครั้ง การคิดใหญ่ทำเป็นจะทำให้ประเทศของเราพี่น้องคนไทยมีชีวิตที่พลิกฟื้นกลับมาได้ราวปาฏิหาริย์ค่ะ การมีการเมือง ที่มีเสถียรภาพเท่านั้น ที่จะทำให้เราทวงคืนหนึ่งทศวรรษที่เราเสียไปให้กลับคืนมาค่ะมาร่วมกันนะคะพี่น้อง มาร่วมกันคิดใหญ่ ทำให้เป็นจริงได้ โดยการที่เลือกพรรคเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรคเพื่อไทยทุกคนค่ะ เรามากำหนดอนาคตของเรา ในวันเลือกตั้งที่จะมาถึงนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ